องค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อาจจะต้อง องค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ทายมาเลยครับไม่มีผิดครับไม่มีผิดนะครับไม่มีผิด ไม่มีผิดครับทายมาเลย สมาชิกต้องมีส่วนร่วมนะครับต้องมีส่วนร่วมนะครับ ถ้าอยากให้ผมมีกำลังใจในการสอนเยอะๆนะครับ ความรู้ผมมีเยอะครับนะฮะแต่ถ้าไม่มีกำลังใจก็ไม่อยากแบ่งปันนะครับ พิมพ์มาเลยครับซ้ายหรือขวาแท้ครับ ดูออกไหมครับ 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 นี่ น่าจะเป็นงานยากนะครับสำหรับคนที่ไม่ชำนาญนะครับ แต่ถ้าเป็นคนชำนาญเนี่ยดูปุ๊บเดี๋ยวรู้ปั๊บ ทำไมผมนึงดูแป๊บเดียวผมนึงรู้นะครับเพราะว่าผมชำนาญแล้วนะครับง่ายๆเลย ดูพระมานี่8 ปีคิดง่ายๆพระแท้ก็มีเยอะพระเก๊ในมือก็มีเยอะ ไหนจะดูพระสมาชิกอีกก็คิดดูง่ายๆครับว่าผมเจออะไรมาบ้างนะครับ ทายมาครับทายมาใครเล่นเกมกับผมบ้างเดี๋ยวผมดูบ้างว่ามีใครเล่นไหม
สมาชิก ก็คิดดูง่ายๆครับว่าผม เจออะไรมาบ้าง
มีคน
ทายมาครับทายมาใครนะครับทายมาใครเล่นเกม
ทายมา ทายมาเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวผมดูบ้าง
มีส่วนร่วมกับแอดมินนะครับ
เล่นไหม
กลุ่มเราก็จะได้โตแล้วก็
มีคน
มีการเปิดมองเห็นนะครับ
มีคนทายมาทายมาเรื่อยๆครับ มีส่วนร่วมกับแอดมินนะครับ กลุ่มเราก็จะได้โตแล้วก็มีการเปิดมองเห็นนะครับ
ดู ต่อไปเราส่องนะครับ บางคนอาจจะต้องส่องนะครับถึงจะรู้นะครับ
ดู
เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับแล้วก็ถ่ายมานะครับองค์ไหนแท้
ต่อไปเราส่องนะครับ บางคนอาจจะต้องส่องนะถึงจะรู้นะครับ
ส่องในด้านหน้าก็พอนะครับ
เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับแล้วก็ถ่ายมานะครับองค์ไหนแท้
ส่องในด้านหน้าก็พอครับ
คนอาจจะต้องส่องนะถึงจะรู้นะครับ
ถ้าคนดูเป็นก็จะดูออกเลย
ส่องในด้านหน้าพอนะครับ ส่องในด้านหน้าพอครับ ถ้าคนดูเป็นก็จะดูออกเลย
ถ่ายมาเลยครับถ่ายมาเลย เสียงดังนิดนึงนะครับ
ถ่ายมาเลยครับถ่ายมาเลย
ถ่ายมาเลยครับถ่ายมาเลย มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับแทรกมา ถ่ายมาเลยครับซ้ายหรือขวาแท้ครับ
มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ
หยุดไปแล้วครับ
ถ่ายมาเลยครับ ถ่ายมาเลยครับซ้ายหรือขวาแท้ครับ
ซ้ายหรือขวาแท้ถ่ายมาเลย
เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ หยุดไปแล้วครับถ่ายมาเลยครับ ถ่ายมาเลยครับซ้ายหรือขวาแท้ครับ ซ้ายหรือขวาแท้ถ่ายมาเลย